มีคนดูไม่ถึงสิบคนค่ะแต่คุณรู้ไหมคะอะไรเกิดขึ้นครูได้กำไรหลักหมื่นตั้งแต่วันแรกค่ะตกใจมากค่ะและที่สำคัญครูประมูลสินค้าขายแค่เริ่มต้นชิ้นละบาทค่ะ มีคนดูสิบกว่าคนแต่ครูตกใจสุดๆค่ะกับยอดขายของครูมันได้มาได้ไงวะขายของออนไลน์มันง่ายแค่นี้เองเหรอวะแล้วเมื่อก่อนที่กูเปิดหน้าร้านลงทุนเป็นแสนๆเป็นล้านล่ะกูขาดทุนจะต้องมาขายยำลูกชิ้นอยู่เนี่ยมันคืออะไรวะประมูลเครื่องสำอาง นะคะก็ได้เงินมาโดยที่กูไม่ต้องเสียค่าที่เลยมันฟรีมันง่ายอย่างนี้เองเหรอโอ้ครูเริ่มสนุกมากเลยกับการสร้างตัวตนนะคะบนโลกออนไลน์นะวันที่สองครูก็ทำอีกค่ะเอาเงินไปคืนเจ้าหนี้ เจ็ดพัน เรียบร้อยแล้วจากนั้นครูเอาเงินทุนค่ะไปซื้อเครื่องสำอางอีกครั้งค่ะแล้วก็กลับมาประมูลค่ะประมูลต่อเนื่องแบบนี้ด้วยใจความสุขร่าเริงเบิกบานยิ่งมีความสุขแม่งยิ่งได้ยิ่งมีความสุขแม่งยิ่งได้อุ้ยยิ่งคิดดีแม่งยิ่งได้ไปด้วยใจร่าเริงเบิกบานเจ้าหนี้โทรยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะเบิกบานไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นไม่ได้ไปละเล็กละลีต่อหน้าเจ้าหนี้นะคะแต่นะคะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันกำลังจะเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะภาพที่เห็นในหัวคือเดี๋ยวคอยดูนะกูจะเอาเงินสดใช้หนี้เจ้าหนี้แม่ง